สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า เหล่าคนเลี้ยงแมลงทั้งหลายอ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ อัปเดตต่อเนื่อง สำหรับบ่อจิ้งหรีดบ่อที่นิดอนุบาลจนถึงปัจจุบัน นี่คือภาพปัจจุบันเมื่อเช้านี้เองฮะ กำลังเริ่มติดปีกแล้วค่ะ หากว่าเขาเริ่มติดปีกเขาจะทยอยติดไปเรื่อยเขาไม่ได้ติดพร้อมกันพืบทีเดียวนะเพื่อนๆเขาจะทยอยติดไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งติดครบ ซึ่งระยะเวลาพอเราเริ่มเห็นแมงติดปีกเนี่ยกะไปคร่าวๆสักประมาณอาทิตย์เศษๆอาทิตย์เศษๆเขาจะเริ่ม ตัวเมียพร้อมที่จะวางไข่ได้ นะคร่าวๆตาม ประสบการณ์ การกะระยะแมงจะประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่นะนี่จะจะไม่ค่อยนับวันละค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเกณฑ์อายุในการเหมาะที่สุดในการลองไข่จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ วันนะนั่นคืออายุที่เหมาะที่สุดแต่ถามว่าหากเขาโตไวลองก่อนได้ไหม ลองก่อนได้ค่ะสักสามสิบหกวันสามสิบเจ็ดวันนี่ก็ลองได้ละ แต่ถ้าเกิดเหมาะได้ไข่ที่สมบูรณ์แข็งแรงก็คือ สามสิบแปดถึงสี่สิบ วันเนี่ยจะเหมาะสุด หากอายุจับก็ประมาณเนี้ยค่ะราวๆเนี่ยสามสิบห้าวันอ่อนไปเพื่อนๆ เริ่มมีไข่บ้างแต่ไข่ยังไม่เต็มท้องสามสิบหกก็ยังอ่อน สามสิบเจ็ดอะยังสามสิบเจ็ดเต็มที่จับ ไข่ไข่เต็มท้องค่ะ แต่แกจะสมบูรณ์เต็มที่คือ สามสิบแปดถึงสี่สิบ วันเลยนะ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยจะรอขนาดนั้นถูกไหม เห็นเขาเริ่มตัวใหญ่กลัวว่าเขาจะทยอยตายใช่ไหมเขาจะพากันจับกันหมด นี่ หากหากว่านับอายุวันนะก็จะประมาณที่นิดกล่าวมาคร่าวๆแต่ส่วนใหญ่นี้จะไม่ค่อยนับอายุนี่จะดูตัวเป็นหลัก ให้สังเกตตัวเมีย นี่คือเพิ่งถอดคราบ ตัวจะอ่อนอยู่นะสังเกตตรงปลายหางค่ะ ปีกปีกยังไม่หลุดมากเลย เขาเรียกอะไรไม่รู้ว่านะ ปีกอ่าตอนที่เขาเป็นแม่ชีอ่ะจะปีกขาวๆอ่ะ ยังไม่หลุดออกหมดแล้วก็ท้องเองยังไม่เต่งเท่าไหร่ท้องต้องเต่งจนกระทั่งเลยปีกออกมาเยอะเลยนะ ตัวเขาก็จะต้องเงาค่ะตรงคอที่เป็นกันการอ่ะจะชัด ตัวจะเงา เมื่อมเลยอ่ะนั่นคือแมงสมบูรณ์แข็งแรงเต็มที่เลยจับได้ลองไข่ได้นะคร่าวๆจะประมาณนี้ แต่มันไม่มีกฎเกณฑ์ยึดติดตายตัวหรอกบางทีแมงโตไว เราก็ดูความสมบูรณ์ของเขาประกอบไปด้วยบางที แมงไม่ค่อยแข็งแรงแบบนี้โตช้า ก็ต้องยืดเวลารอให้เขาอีกหน่อย นะคะมันก็จะมี แล้วแต่ว่าสถานการณ์นั้นๆเป็นแบบไหนด้วยนะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูความสมบูรณ์ของแมงอะเป็นหลัก บางทีจะนับแค่อายุอย่างเดียวไม่ได้ อ่าพื้นบ่อ พื้นบ่อยังคงไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ เขายังคงสบายดี ปกติถ้าช่วงนี้ถ้าเกิดปัญหาจะนอนเริ่มนอนตายเป็นเบื่อแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ปลอดภัย อากาศก็ยังคงถ่ายเทได้ดี แถวบ้านอันนี้อากาศฝนได้หลายตอนเย็นฝนเริ่มตก หาแทบทุกวันเลยค่ะ เมื่อวานตอนเย็นก็ตก พอได้กลิ่นฝนนะก็โดดใหญ่เลยนะเพื่อน แล้วพอไปเล่าให้ฟังนี้ไม่ได้มาดู คลิปนี้เนื้อหาไม่มีอะไรมากนะวันนี้อัปเดตให้ดูว่าตอนนี้แมงโตขนาดเท่าไหร่ แล้วก็มีปัญหาเจอปัญหาอะไรบ้างไหมอ่าซึ่งโดยรวมถือว่าผ่านไปด้วยดีค่ะ อ่าให้เวลาเขากินอีกหน่อยนึง เดี๋ยวติดปีกค่อนข้างสูงเปอร์เซ็นต์สูงเดี๋ยวนี้อัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ โอเค บ๊ายบายจ้า